สวัสดีค่ะ ป้าจ๋ามาเฮ็ดงาน เก็บ เก็บงาน เก็บงาน ป้าจ๋ามาทำงานเก็บงานแล้วจ้า จากขี้ไก่ เคลียร์ เคลียร์เพื่อ เคลียร์เพื่อเอา โลสิล่างเล่าคือฝั่งนั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อป้าจ๋าให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าสิล้างเล้าแล้ว ล้างทำความสะอาดเล้าแล้วเนี่ย เก็บ เก็บเรียบร้อย ป้าจ๋าก็แต่งตัวแบบนี้ก็บ่มีภาพสวยๆงามๆเด้อสำหรับป้าจ๋า <laughs> บ่มีภาพสวยๆงามๆเด้อสำหรับป้าจ๋ามีแต่คือป้าจ๋านี่เป็นชีวิตของการทำงานล้วนๆเนาะค่ะ เป็นชีวิตของการทำงานล้วนๆในในในป้าจ๋ามา เป็นชีวิตป้าจ๋าก็สิแต่งตัวแบบโลโซจักน้อย <laughs> บ่จักน้อยหลายๆล่ะ ผมเผาก็กระเยอะกระเจิงแต่ว่าที่ขาดบ่ได้เนาะสมัยเนี่ย สมัยก่อนแบบ สมัยก่อนคือการผู้เฒ่าเว้าพื้นว่าอ่าใส่หน้ากากเข้าหากัน ก็คือการเว้าพื้นกันเนาะสมัยก่อน เปรียบเทียบป้าจ๋าเปรียบเทียบ แต่สมัยนี้ใส่หน้ากากเข้าหากัน จักเว้าพื้นบ่เว้าพื้นจักโรคจักภัยหั้นนะจ้ะก็ก็เลยเอามาให้เบิ่งว่า ต้องถึงว่าสิอยู่คนเดียวป้าจ๋าอยู่คนเดียวหรือว่าอาจจะอยู่แค่พ่อบ้านหรือว่าน้าแก้ว เพราะว่ายังบ่มีวิ่งก็สิมีวิ่งเริ่มวิ่งประมาณวันที่เก้าเนาะค่ะ เริ่มวิ่งประมาณวันที่เก้าแล้วก็ยิงยาวเลยจะไปมีไปเพชรบุรีไปตรังไปนครศรีธรรมราช อ่าน้าแจ๋วก็จะไปสุรินทร์อุดรธานีเนาะค่ะศรีสะเกษกะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะค่ะ ช่วงนี้กะ อันใดที่มันติดๆขัดๆกะเฮากับเฮ็ดรับหูรับตากับอนาซาหนาค่ะ เพื่อเพื่อสิแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยกายแล้วสิยังสิเหนื่อยใจแบบนี้เนาะค่ะป้าจ๋าขอบคุณนะคะป้าจ๋าขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกทุกบ้านเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ เพื่อนบ้านใดที่ป้าจ๋ายังเข้าบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวป้าจ๋ามาให้เบิ่งก็คือ การอันนี้กระสอบเนาะค่ะนี่ป้าจ๋าจะพามาให้เบิ่งอันนี้มันเป็นขี้ไก่แห้งเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจ๋าให้เบิ่งนี่นี่จ้า เป็นขี้ไก่ผงนี่ป้าจ๋าจับอะไรได้ได้เลยค่ะเมื่อนี่ป้าจ๋าก็สิเฮ็ดแบบอ่าเฮ็ดงานแบบสบายสบายมากเลยเด้ ป้าจ๋าบ่มีเฒ่าแก่คุมบ่เพิ่นก็ อ่ามันบ่แม่นเพิ่นต้องคุมอะนะมันก็เพิ่นก็บ่ได้อยู่แค่หน่วยนี้หน่วยเดียวแบบนี้เนาะ เพิ่นก็มี มีธุระปะปังมีงานของเพิ่นนะป้าจ๋าก็ใหญ่แล้วเพิ่นอาจสิอยากให้ทำแบบนั้นแบบนี้ก็อาจสิบ่ได้จำจี้จำไชเนาะค่ะเนาะ อันป้าจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้ออ่าเกี่ยวกับอัน กระป๋อมบ้านเฮาหั่นนะเป็นหยังป้าจ๋าจังอยากเว้าพื้นกระป๋อมบ้านเฮา อ่าป้าจ๋าบ่ได้เลี้ยงเด้อค่ะป้าจ๋าบ่ได้เลี้ยงเนาะค่ะป้าจ๋าบ่ได้เลี้ยงแต่บังเอิญ สองสาม มื้อป้าจ๋าสิเจอเพิ่นเทื่อนึงหรืออยู่ดีๆป้าจ๋าทำงานอยู่เพิ่นวิ่งมาจากไสก็บ่ฮู้เด้ เว้าพื้นกระป๋อมหั้นนะกระป๋อม ป้าจ๋าบ่ได้เลี้ยงเนาะค่ะป้าจ๋าบ่ได้เลี้ยงเด้ออ่ะ สองสามมื้ออย่างป้าจ๋าว่าบางเทื่อเพิ่นก็ ไปมาไปมาพวกกับแก้หรือว่าอิหยังอิหยังแบบนี้ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ย้านเนาะป้าจ๋าก็บ่แม่นบ่ย้านหั้นนะ แต่ก็อยากได้คลิปว่าง่ายๆแต่ก็อยากได้คลิปแต่ก็อยากได้คลิปมาฝากเพื่อนๆส่วนกระป๋อมนี่ป้าจ๋าบ่ได้เลี้ยงอะไรเด้อค่ะเพิ่นสิอยู่แวดๆนี่อาจสิเป็นเพราะว่าป้าจ๋าบ่ได้กินหรืออาจสิเป็นเพราะว่า อ่าเพิ่นมาหาหมดหาแมงกินแบบนี้นะค่ะอันนี้ป้าจ๋าก็เลยได้คลิปเพิ่นบางเทื่อก็เว้าหยอกแต่ว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่าใกล้เพิ่นคักแต่เพิ่นก็บ่ได้หนีไปไสนะป้าจ๋าก็เลยได้คลิปเท่ากับเพิ่นมาทำให้ป้าจ๋าได้คลิปได้ยอดซับยอดวิวเนาะค่ะป้าจ๋าขอบคุณเพื่อนๆพร้อมเนาะค่ะที่ส่งเสริมแล้วก็ คอยให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ป้าจ๋ายังบ่ทันได้ไปก็จะถือโทษโกรธเคืองเด้อป้าจ๋าทั้งทำงานแล้วก็ป้าจ๋าก็อ้างแต่ทำงานคนอื่นก็ทำงานแม่นค่ะ ป้าจ๋าอาจสิไปช้ากว่าหมู่เนื่องจากอีกอย่างหนึ่งป้าจ๋าก็บ่เก่งเรื่องเทคโนโลยีหรืออีหยังแบบนี้ป้าจ๋าก็เคยอันนั้นเนาะ อ่าอันนี้ก็มันอาจจะเป็นข้ออ้างสำหรับป้าจ๋าแต่จริงๆแล้วป้าจ๋าบ่เก่งป้าจ๋าอาจสิโง่ด้วยซ้ำเนาะค่ะเนาะก็พยายามอยากเฮ็ดนะนะอยากเฮ็ดตรงนี้ให้มันดีที่สุดอยากเฮ็ดเพื่อเป็นงานที่มารองรับ ป้าจ๋าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเดี๋ยวป้าจ๋าพาไปเบิ่งหมู่หลายป้าจ๋านี่ นี่ไง เนี่ย อ่าถึงแม้เฮาสิอยู่ในนี้เฮาก็ต้องเนี่ย ล็อกผู้เฮ็ดเบิดแล้วล็อกผู้ได้แปดสิบกระสอบเนาะค่ะ เริ่มเฮ็ดเมื่อวานนี่ล่ะเริ่มเฮ็ดเมื่อวานเดี๋ยวป้าจ๋าเดี๋ยวเกิดพ่อบ้านเพิ่นไปวิ่งเดี๋ยวป้าจ๋าสิสิบ่มีคนซอยป้าจ๋าต้องฟ้าวเฮ็ดแบบนี้นะต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันอันนี้มื้อนี้ป้าจ๋าได้ขากล้องแต่ก็อาจสิจับบ่ บ่ดีปานใดเนาะค่ะอันนี้บ่แม่นอีกฝั่งนึงเนาะค่ะที่ป้าจ๋าละหลับแล้วป้าจ๋าก็อ่า รับผิดชอบ ที่ไปอุดรธานีเนาะค่ะที่ไปอุดรธานีก็ยกเหล้าไปเบิดเลยเนาะค่ะ สามสี่ พันตัวป้าจ๋าขอบคุณนะคะอันนี้ก็เอามาให้เบิ่งชีวิตในการทำงานของป้าจ๋าเนาะค่ะสองล็อกเนี่ยก็สิได้ประมาณสอง สองร้อยกระสอบนี่ล่ะสองร้อยกระสอบเนาะค่ะเนาะเป็นหยังป้าจ๋าคือว่าไว้ก่อนแล้วพอฟังนะมันก็ร้อยแล้วค่ะนะ มันหนาพร้อมแบบนี้ อันนี้ถ้าบ่ฮอดสองร้อยก็ประมาณร้อยแปดสิบบ่ต่ำกว่านี้หั้นนะค่ะ อันนี้ป้าจ๋าก็เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ และป้าจ๋าก็สิสิได้ลาเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจ๋าสิไปเบิ่งไก่น้อยอีก อ่า ไก่สามสายเนาะ สามสายตอนนี้ ไก่สามสายหนึ่งพันตัว อืม มีการรอนัด มีการนัดมือส่งกันแล้วเนาะค่ะ ไก่สามสาย ป้าจ๋าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆสายงานที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าจ๋าเนี่ย ขอบคุณมากมายเสียงอาสิเบาได้บาดนี้ ป้าจ๋าพี่เพื่อนพี่ๆท่านใดที่อันนะฮะ อ่า ป้าจ๋าก็เห็นแต่เพื่อนๆเพิ่นว่าติดติดอันลิขสิทธิ์เนาะค่ะ เพลงอ่าขนาดเพลงแค่มีแค่ดนตรีซาวธรรมดาได้ค่ะ ที่มาจากอ่าที่มาจาก YouTube ที่โหลดมาที่โหลดมาจากอ่าแอปที่ตัดต่อก็ยังเป็นปัญหาเด้อค่ะ พอดีป้าจ๋าลงคลิปไก่ไปแล้วบ่ได้ป้าจ๋าขอขอโทษเด้อคลิปนี้ป้าจ๋าลบทิ้งไปแล้วเนาะค่ะบอกบ่อยากให้เกิดปัญหาตามแก้ทีหลังเนาะค่ะป้าจ๋าก็เลยเสียสละลบทิ้งไปเลยค่อยค่อยพัฒนาเอาใหม่เนาะค่ะ พัฒนาเอาใหม่ว่ามันเป็นเพราะเหตุใดเพราะแต่เพิ่นก็บอกมาอยู่ว่าถ้าเกิดลงคลิปไปก็ได้ แต่ก็แบ่งแบ่งแบ่งอ่าปันกันแบบนี้ป้าจ๋าก็บ่เอาดอกแบบไหนมันสิยุ่งยากเกิดว่ามันมีปัญหาเกิดเพิ่นเรียกร้องมากมายแบบอย่างเฮาผัดมีแค่สลึงห้าสิบเฮ็ดจังได๋สิไปให้เพิ่นได้แบบนี้หั้นนะยันยันมีปัญหาที่ใหญ่โตที่เฮาแก้บ่ได้เนาะป้าจ๋าก็เลยลบคลิปไป ลบคลิปไปป้าจ๋าอันนี้เด้ออันนี้ก็บ่ได้ถึงแม้สิเฮาสิอยู่ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศหลายๆพื้นที่ก็ยังมีมาอยู่เนาะค่ะสำหรับป้าจ๋าก็อ่าสีศิลาพี่ๆเพื่อนๆเท่านี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อกดไลค์ให้ป้าจ๋าหน่อยเด้อขอบคุณมากมายค่ะบ๊ายบายเลยเด้อบ๊ายบาย
มาแอบจอบเบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดหยังน้อเต้นกะยอกกะแยก ผ่อนคลายผ่อนคลายเพิ่นว่าแก้เมื่อยแก้เมื่อย พามาแอบจอบเบิ่ง มีท่าทางออกท่าออกทางเด้เพิ่นเว้าป้าจ๋าบ่เห็น เพิ่นเว้าป้าจ๋าบ่เห็น ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อบ้านด้วยนะคะ ท่าเด็ดท่าโดนเฮ็ดหยังน้อพ่อบ้านนะ <laughs> สงสัยจะเมื่อยหลายสงสัยจะเมื่อยหลาย เดี๋ยวก็ออกวิ่งไก่แล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆบ้าน ขอบคุณเลิฟขอบคุณไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มาคอยให้ป้าจ๋าพ่อบ้านหรือทีมงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคือกันค่ะ เป็นการทำงานเนาะค่ะ เล็กๆน้อยๆ มีทั้งเฮฮา มีทั้งสบายสบาย สองคน ป้าจ๋ามาแอบมาแอบแอบ แอบจอบเบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดงานให้พักบ่พัก เพราะว่าสิรอล้างรอล้างเหล้าแล้วเนาะจ้ะ เก็บการเก็บงานแล้วก็รอมีไก่เข้ามา เตรียมพร้อมก่อนที่พ่อบ้านจะออกเดินทางเนาะค่ะ ป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าเต้นท่าไหนโดนโดนโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์พ่อบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ